สวัสดีครับ มาเจอกับเชฟออฟนะครับ วันนี้นี่เลยดูครับ ขนมจีน น้ำยา ปลาฮะ เมื่อวานไปทำโต๊ะจีนมา ที่งานเขาทำแล้วก็บอกว่าอยากกินห่อมาก็เลย ห่อกันมาฮะ รสชาติดีมาก วันนี้ผมก็เลย มาเติมเลือด แล้วก็ เติมไก่นะฮะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมใส่ผักอีตู่เพิ่มฮะ เอามา arrange ใหม่มาดู แล้ว นี่เลย เส้นขนมจีนเราหมดครับวันนี้ ได้เป็นสปาเกตตี้ฮะ มาดูเลย อันนี้ให้ภรรยาทานนะครับ ขนมจีน แบบฟิวชั่นเลยฮะ นี่ ฟวับ อันนี้เราทำเพื่อความสวยงามฮะ แต่จริงๆภรรยากินไม่อิ่มฮะ แค่นี้ <laughs> มาดูครับ นี่เลย เราจะราดน้ำ ขนมจีนลงไปฮะ น้ำยาอร่อยอร่อยเลย ดู ว้าว
เอาไก่อีก
เอาไก่อีกด้วย โอเค นี่ฮะ เป็นขนมจีนน้ำยา เหมือนน้ำยาป่าฮะ แต่แบบเขาใส่กะทิไม่เยอะ แล้วจะแบบเราก็เลยแบบเอามาใส่เพิ่มกะทิเพิ่ม โหระพานิดหน่อย แล้วก็โหระพานี่เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายฮะ ใส่ผักอีตูนี่ decoration นิดหน่อยฮะ พริกทอด แล้วก็ กะหล่ำฝอยฮะ โรยรอบๆไป ก็ on top ด้วยใบโหระพา โหระพาก็จะเหี่ยวหน่อยฮะ ไม่เป็นไร เพิ่ม รอดูทีเด็ดครับ เราจะเติมพริกป่นนิดหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ขนมจีนน้ำยาปลา ได้มาจากงานโต๊ะจีน
สปาเกตตี้ขนมจีนอะไรนะ
ฮะสปาเกตตี้ไง เป็นสปาเกตตี้
พอยัง
สปาเกตตี้น้ำยาปลาฮะ เดี๋ยวมาลองทานดู